สวัสดีนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลองเปรียบเทียบกับแผนที่ประเทศนั่นเองนะครับผม อ่า ลองมาดูอันนี้มีขนาดผมลองเริ่มต้นเลยกรีนแลนด์นั่นเองนะผมกรีนแลนด์เป็นเกาะ กรีนแลนด์เป็นหมู่เกาะนะครับผม โอเค ประเทศไทย ส่วนประเทศไทยมีพื้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนกรีนแลนด์มีพื้นที่ สองล้านหนึ่งแสน หกหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร น่า น่าจะจำไม่ผิดนั่นเองนะครับผม โอเค ลองมาดู อ่ะ เดี๋ยวผมลองจะเปรียบเทียบ อันนี้ลองเปรียบเทียบดู อันนี้ โอเค รู้ว่าใหญ่พอสมควร ถ้าเกิดไปที่ อันนี้มันก็จะเพี้ยน อืม ลองเปรียบเทียบกับมหาสมุทร อ่า อาร์กติก นั่นเองนะผมเนี่ย เนี่ย มหาสมุทรอาร์กติก เนี่ย มันก็จะ อันนี้ผมมีเว็บไซต์หนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ นี่คือ โอเค ตั้งให้ตรง ส่วนตัวนี้ขนาดก็คือ search ได้ ผมจะพิมพ์คำว่าอะไร อ่า T H A I Thailand โอเค Thailand Thailand ได้ไหม อ่า ได้ ช่วยได้ อ่ะ Thailand โอเค ผมขอโทษ โอเค เนี่ย สีฟ้าฟ้า นี่ โอเค เว็บไซต์ อืม นี่ก็คือเอาไปลองเล่นได้นั่นเอง นั่นเองนะครับ มีเว็บไซต์ โอเค มาดูกัน โอเค ล้าง ล้างทั้งหมด โอเค มีโฆษณา ส่วนญี่ปุ่น อัน โอเค อันนี้รัสเซีย แล้วก็ได้ อ่ะ ลองญี่ปุ่น โอ้โห มันก็จะเพี้ยน อ่ะ ลองประเทศไทยอ่ะ ไทยแลนด์ ก็คือ โอ้โห ดูดิ เท่ากับลองไปตั้งที่ภาคเหนือ โอเค ตั้ง ตั้งให้ตรงๆ ดูดิ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นหมู่เกาะ โอ้โห เดี๋ยวผมลองจะวัดให้ดู นี่ วัดเท่ากันปะ อุ้ย มันเท่า มันน่าจะเท่ากันแหละ เท่ากันล่ะ เออ แต่ว่าเท่ากันกับอะไรอะ จังหวัด ตรัง สตูล สตูล หรือว่าตรัง อันนี้สตูล เท่า เท่า เท่าจังหวัดสตูลนั่นเองนะครับผม สตูล โอเค มาต่อ มาต่อประเทศไทย รัสเซีย ซูม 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 เดี๋ยวผมจะซูม อ้าว ซูม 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 โอเค เนี่ย มันก็จะเพี้ยนน่ะนะ โอเค เดี๋ยวผมลองดูก่อน โอ้โห อันนี้ก็ อ่ะ ลองลาวดูก่อน เปรียบเทียบกับทวีปแอนตาร์กติกา ก็ โอ้โห มันประเทศไทย ประเทศไทย โอ้โห ดูดิ ถ้าเกิดเปรียบเทียบอะ ดูดิ อ่า ภาค ลอง ลองแอนตาร์กติกา เอา ประเทศ ประเทศไทยอะ เอาหาย เนี่ย ก็จิ๋วเล็กเดียน นิดเดียวเอง โอเค โอเค ล้างหมดเลย โอเค มีคน โอเค มาละ โอเค โอเค เอาละ มาละ ลองเปรียบเทียบดูก่อนนะ โอเค ภาคใต้ ภาคใต้ โอเค ภาคใต้ โอ้โห ดูดิ เนี่ย เนี่ย เล็กจี๊ด เล็กจิ๋วเลย เล็กจิ๋ว อ่ะ ถ้าเกิดเวียดนามอ่ะ เล็กจิ๋ว เล็กนิดเดียว เกิดผมลองจะเอา เนี่ย เวียดนาม สวีเดน สวีเดน โอ้โห เล็กจิ๋วเลย โอเค เนี่ย เนี่ย มันก็จะ ถ้าเกิดเทียบกับมหาสมุทรอาร์กติกอ่ะ อ่า สวีเดน ก็คือนอร์เวย์ ราชอาณาจักรนอร์เวย์นั่นเอง อันนี้ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ เปรียบเทียบกับกรีนแลนด์ เปรียบเทียบกับหมู่เกาะกรีนแลนด์ โอเค เอาล่ะ ก็ลองเอาไปเล่นแล้วกัน